วันนี้เราทำอะไรครับ วันนี้เรา
ข้าวหลามข้าวหลาม
ข้าวหลาม สูตรอะไรนะ สูตรมากนะสูตรใครนะใครเป็นคนนั่นนะในนงไง
แม่หนูแม่หนู
นี่ครับเจ้าของสูตรเจ้าของสูตร
ติดต่อมาได้
วิโรจน์วิโรจน์นะ
เดี๋ยวบอกอร่อยให้จะโลดเผางานอีก
กรอกกะทิลงไป
กรอกกะทิเข้าไปมันย่อง
ไป
ที่ตลาดตลาดไม่กรอกอย่างนี้นะ
นี่มันทุกเม็ด
<laughs> ถั่ว
คุณภาพ
ใส่ถั่ว
เราเผากินกันเองนะผมแจกจ่ายครับไม่ได้จำหน่าย วันนี้เป็นไงบ้างครับ
โอ้ ความร้อนโอ้โห เผาข้าวหลามความร้อนขึ้น อย่างรุนแรงเต็ม
หน้าแดงหมดแล้ว
หน้าแดงหมดเลย
ผมว่าแดงเพราะนี่มากกว่า
ไอ้นี้มันไอ้ไอ้นั่นนิดหน่อยแค่เป็นยุกยุกยายาหน่อยนิดนิด
ออเดิร์ฟออเดิร์ฟ
เออออเดิร์ฟ
นี่ครับ สวยงามครับ
ตะวันก็แดดร้อนเออแดดไอไอไฟก็ละอุความร้อนก็ปะทุเออทีนี้ก็ทำให้หน้าแดง เออ
เยอะมากครับโอ้โหหลายร้อยเลยเป็นร้อยแล้ว เราต้องคอยยังไงหมุนเอาไง
เราก็มือหมุนมันมันคือว่าไม่รู้จะเราอะไรยังพัฒนายังอันนี้ยัง
ไม่มีใครนวัตกรรมใหม่
เออนวัตกรรมใหม่คือว่าไออะไรวะยังโบราณเราอยู่หรืออะไรที่เก่าๆคนเก่าคนแก่เขาสอนมาใช่ไหม
ใช้มือ
เออใช้มือ
แล้วเรากะไงกะเอาไหม
กะว่ามันดูมันสี ไม้เรามันจะจืดจางหรือสีอะไรเนี่ยเออเราเราก็ต้องกลับด้านเออเอาเอาด้านที่ มันเขียวสีเขียวเข้า
ลงไปเออเนี่ย เออแน่นอนจริงเลย หน้าแดงแล้วบอกร้อน
หน้าแดงคือว่าร้อนแสงตะวัน ไม่ได้แล้วตรงนั้นเนี่ยแสงตะวันสอดส่อง
นี่แน่อุดอุดโพง
อุดปากกระบอกครับ อุดปากกระดอก
ปากกระบอก
จุ่มน้ำให้ใบตองมันนุ่มครับไม่งั้นมันจะกรอบ
เดี๋ยวให้จุกให้หมดก่อน เดี๋ยวมันไอ้นี่
ทำไมอ่ะไม่โค่นมาเหอะของดีหมู่สี่
แต่ทำทำทำโดยคนหมู่ห้า
ดาบนครหมู่ห้า
ที่อะไร
หนึ่งสองมีนา
หนึ่งสองมีนาจะทำอีก
งานบวช
อ่านั่นแหละ
ทำข้าวหลามนะ
ใช่
ยังไม่ค่อยมีใครทำนะ ส่วนใหญ่เป็นขนมกวน
ลองงานนี้ก่อนไง
โลดนี่นะ
ถ้าผ่านก็โอเค
งานเริ่มตั้งแต่หนึ่งกุมภาไป
มัน
งานเริ่มตั้งแต่หนึ่งกุมภา
จนถึงวันที่สิบกว่าจะเก็บของเสร็จอะ
สิบมีนา
สิบมีนา
เดี๋ยวที่กอดคอเขาร้องไห้แล้ว
เจ้าภาพร้องไห้
ภาพร้องไห้แล้ว
โอ้โหไงบ้างครับ
อร่อย นี่ความอร่อยอยู่ตรงนี้
เก๊กฮวย
บอกห้าสิบบาท
แล้วก็ขายสามบอกยี่สิบ
บอกยี่สิบ
ชิมก่อนถ้าคนไหนบอกอร่อยแถมฟรีซื้อบอกแถมหนึ่งซื้อหนึ่งแถมหนึ่งแถมคนขาย
แถมคนขายไปด้วย
คนขายไม่แถม
ถ้าไม่เอาคนขายไม่ขายให้นะ
ขายต้องตกลงกันก่อน
เขาบอกเอ้ยโลดทิ้งทิ้งข้าวหลามเฉยบอกคนขายทิ้งข้าวหลามไป
บอกว่าพรุ่งนี้ทำไปซื้อแล้ว
ถ้าไม่เอาคนขายไม่ขายให้
เฮ้ยให้อะสะใจจริง
โอ้ต้องบอกนี้นี่หมดเลยสามบอก
ใหญ่โอ้โหเดี๋ยวกะทิมีป่ะนะ
นี่มันก็บอกตาหรือก็บอกข้าวหลามเนี่ย
เลยนะนะ
ทานตะโนด
ก็บอกตาตะโนดไงคุณโป
ก็บอกใหญ่เลยไม่ไหนนะ
ๆมีอะไรขายเอาไป
เยอะเต็ม
ลิตตรงนั้นนะ
ไปนะใส่ข้าวเหนียวเต็มประหยัดเต็ม
โอ้ยเอาอันนี้บอกเดียวพอเลยเราอะกินทั้งบ้านเลยนะกระบอกนี้ก็โลกว่านะ
กระบอกนี้ต้องปอกตอนเช้านะ ถ้าปอกตอนเย็นบูดเขาต้องปอกตอนเช้ากินได้ทั้งวัน
กินไม่หมดเลย
แน่
เออเอาแต่เมียเนี่ยคนอื่นไม่ต้องเอาไป
อะไรอ่ะ
พอพอให้ขวดพออีกหน่อยอีกครึ่งอีกเนี่ยสองกำอ่ะ
ประการกลับครับเป็นไงครับ
ร้อนมือครับ
ต้องไปคิดนะไอ้นั่นใหม่นะ
แล้วต้องต้องไปคิดวิธีทำใหม่
เออเอาแล้วครับ
แท้ครับนี่โอ้โห
บางบางกระบอกก็สุกแล้วนะฮะ
สุกแล้วนะครับ
อืม
เดี๋ยวจะให้ดูข้างในเป็นยังไงบ้าง
ข้าวหลามฝีมือทำกันเองครับ
นี่ฝีมือวางไผ่นะครับนี่นี่การปอก
นี่ โอ้โห
นี่ไม้ไผ่สีสุกนะครับ จับหัวได้เลยครับนี่ลอกโจ๊ะ
แน่วิธีการ
อ่าล่อน ดูครับดูดูครับเป็นไงครับอืมรสชาติ เดี๋ยวให้ชิมครับรสชาติ
วิกะทิยังเยิ้ม
กะทิ
วิดุน
โอ้โหเป็นไงครับ
กินแต่หัวนะ
นี่อร่อยตรงหัวนี่นะครับ กะทิล้วนๆกะทิล้วนๆลองชิมดู
ดูด้วยนะถั่ว
อืมเป็นไงถั่วเออ
รอนิ้วแล้ว
เออเอาอ้าวรสลองดิรสชาตินี่นี่สุกจากเตาครับ
จิ้มแต่นี่ได้ปะ
ได้
เกรงใจเลย
เออกินเถอะไอ้รู้ว่ารสชาติเป็นยังไง รสชาติหอมหวานอร่อย
น้ำส้มนะ
เฮ้ย
อันไหนน้ำส้มสุกยังอ่ะ
ยังยังยังมีสูตรน้ำส้มด้วย มีสูตรเบียร์ สูตรน้ำหวานวันนี้ลองหลายสูตร
ควัน
ไม่ลองหรอก
รสชาติโอ้โหร้อนเด้อ โอ้โหเป็นไง
ไม่เป่า
อืมรสชาติ
รสชาติร้อนร้อนด้วย
ร้อน ออกมาจากเตา
อื้อหือ
ไม่เคยกินจากเตานี้ที
นี่นะ
ฝีมือ
อืม
นี่กะทิอร่อยอ่ะ
กะทิรสชาติหอมหวาน
อื้อหือควันอุ้ยถั่วเยอะเดี๋ยว
สวยไหม ทำกินกันเองครับผมช่วยกันครับ อืม อร่อยเหรอ เห็นสที่เธอกินนั่นแหละเยิ้มๆเนี่ยจองไง
อื้อหือ ให้กินถั่ว
สุดยอดกู มันให้นิดหน่อยแจกอะ ทำแจกครับไม่ได้ทำคุณขาย
หอม
เป็นไง
อร่อย
โจ๊ะ
เยอะนุ่ม
นุ่มดีโหมันออกจากเตาเลยเนี่ย
อืม ร้อนๆนุ่มๆ แซ่บ
หมดบอกอะสองคนเราอะ สวยงามครับฝากช่องแหละ
ฝากกดไลค์กดติดตามกลางทุ่งอะไรก็อร่อยเลยนะคะ อืมวันนี้มันเป็นเมนูขนมหวาน
เปิดคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ฟังเสียงเดือดครับ
หวังไม่สุกกว่าเนี่ย